สวัสดีครับ ผมคิดว่าหลายคนนะครับที่มีโรคหยุดหายใจในขณะหลับนะครับแล้วกำลังใช้ CPAP อยู่เนี่ยจะมีปัญหาข้อหนึ่งที่เหมือนกันก็คือว่าเวลาที่เราต้องเดินทางไปต่างจังหวัดนะครับเดินทางไปต่างประเทศที่จะต้องขึ้นเครื่องบินอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะไม่ค่อยอยากจะเอาตัวเครื่อง CPAP ของเราไปเพราะว่ามันเกะกะมันเทอะทะนะครับแล้วมันก็กินที่ในกระเป๋าเราหรือบางทีเราต้องถือมันไปนะครับเราก็ไม่ชอบนะครับเราก็อยากจะมีวิธีอย่างอื่นที่แก้ไขนะครับ หลายคนก็เดินทางไปโดยที่ไม่เอามันไปเลยนะครับแต่ว่าบางคนก็ไม่ไหวเหมือนกันเพราะว่าหลังจากที่ใช้เครื่อง CPAP เนี่ยอาการทุกอย่างที่ท่านเคยเป็นเนี่ยมันดีขึ้นเป็นปลิดทิ้งเลยนะครับบางคนเนี่ยใช้วันนี้พรุ่งนี้ดีขึ้นเลยจากที่ไม่เคยรู้สึกว่าสดชื่นมาก่อนในชีวิตนี้มันก็สดชื่นขึ้นมาทันทีนะครับบางคนอาการที่บอกว่าตื่นมาแล้วเนี่ยง่วงเหงาหาวนอนนะครับปวดหัวตอนเช้าระหว่างวันไม่ค่อยมีสมาธิปัสสาวะบ่อยกลางคืนนะครับหรือบางคนกรนเยอะๆอย่างเงี้ยพวกนี้มันหายทันทีเลยนะครับก็มีความรู้สึกว่าอยากจะใช้แต่ว่ามันไปต่างจังหวัดแล้วมันไม่ไหวนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังว่า มันมีวิธี แล้วมันก็มีเครื่องอย่างหนึ่งนะครับที่เราสามารถที่จะเอาไป ในต่างจังหวัดหรือขึ้นเครื่องบินหรือไปต่างประเทศได้โดยที่เราไม่จำเป็นจะต้องเอาตัวเครื่องใหญ่ของเราไปนะครับพบกับผมนะครับนายแพทย์ธนี ธนียวันนะครับเป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาเชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ เครื่องที่ผมจะเสนอในวันนี้ให้ท่านรู้จักไว้นะครับมันก็คือเครื่อง CPAP แบบหนึ่งนั่นแหละครับเป็นเครื่องแบบ auto เหมือนกันนะครับ auto หมายความว่าเราสามารถตั้งค่าความดันได้นะครับแล้วก็เครื่องเนี่ยมันจะกำหนดว่าความดันแบบไหนที่เหมาะกับเราในตอนนั้นนะครับโดยแน่นอนว่าการนอนในแต่ละวันในแต่ละชั่วโมงของเราเนี่ยความต้องการความดันมันไม่เท่ากันครับดังนั้นเครื่องเนี่ยมันจะฉลาดและสามารถที่จะปรับให้เราได้ตามความเหมาะสมนะครับ แล้วเครื่องตัวนี้มันมีขนาดเล็กมากเลยนะครับ ผมจะให้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับเครื่องตัวนี้ก็คือเครื่องยี่ห้อของ ResMed นะครับชื่อว่า Airmini นั่นเองนะครับโดยเวลาที่เราซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นแบบนี้มันจะมีกระเป๋ามาให้ด้วยนะครับกระเป๋าของมันเนี่ยคือประมาณแบบนี้คือเล็กๆแล้วก็สะพายมันไม่ได้ใส่แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันโหลยถ้วยหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับคือผมรู้สึกว่าใส่แล้วมันก็ดูดีเหมือนเราไม่ได้แบกอะไรที่มันน่าเกลียดไปนะครับแล้วมันก็ไม่ได้ใหญ่อันนี้คือเบามากนะครับก็ประมาณสักถ้ารวมอุปกรณ์ทุกอย่างที่อยู่ในนี้ก็น่าจะประมาณ1กิโลเท่านั้นเองนะครับหรืออาจจะมากกว่านั้นนิดหน่อยหรืออาจจะน้อยกว่านั้นนิดหน่อยก็ได้แต่ผมรู้สึกถือแล้วไม่ค่อยได้มีปัญหาอะไรนะครับ ตัวกระเป๋าตัวนี้มันก็มีช่องให้เราใส่ของตามปกตินะครับแต่ว่าผมจะเปิดให้ดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้างดีกว่านะครับ นี่เลยครับด้านใน นะ ด้านบนนี้ผมก็เอาไว้ใส่ตัวหน้ากากที่ใช้นะครับแล้วก็มีปลั๊ก มีท่อที่นำอากาศแล้วก็ตัวเครื่องมันก็คือไอ้ตัวนี้นั่นเองนะครับนี่ เครื่องมันแค่นี้เลยนะครับขนาดเล็กเท่าเล็กกว่าฝ่ามือผมคือนิดนึงเดี๋ยวจะเปิดให้ดูว่าหน้าตาเป็นยังไงนะครับ อันนี้คือตัวเครื่อง นะครับ เล็กไหมครับ ถ้าเทียบกับฝ่ามือผมมันเล็กกว่าฝ่ามือผมอีกนะครับดังนั้น มันสะดวกมากแน่นอนนะครับถือได้ก็เบาเบามากนะครับ แล้วไอ้ตัวเนี้ยนะครับเครื่องนี้มันตั้งอย่างไรนะปกติแล้วเนี่ยด้านหลังเนี่ยเราจะมี ตัว QR code อย่างนี้นะครับแล้วเราก็จะใช้แอปในโทรศัพท์มือถือเราสแกนเข้าไปนะครับแล้วเราก็สามารถที่จะ ลิงก์ตัวเครื่องนี้กับตัวแอปในมือถือของเราได้แล้วเราสามารถตั้งค่าในมือถือเรานะครับโดยพนักงานเขาก็จะตั้งให้เรานะครับตามความเหมาะสมของเราว่าเราต้องใช้ความดันเท่าไหร่กันแน่นะครับก็จะตั้งตรงนั้นและในแอปตัวนั้นเนี่ยเราสามารถดูว่าคืนที่เราใช้ตัวเครื่องเนี่ยเราได้ผลเป็นอย่างไรบ้างดูทุกอย่างจากมือถือนะครับก็คือสะดวกมากนะ ตัวเครื่องตัวนี้ มันสามารถใช้บนเครื่องบินได้ด้วยนะครับเสียบในเครื่องบินได้ด้วยนะฮะแล้วก็มันมีความทนทานพอสมควรคือสามารถใช้ในที่สูงๆได้โดยที่ไม่มีปัญหาข้างหลังนี้เขาจะมีเขียนไว้เลยว่าสามารถใช้ได้ถึง 8,500 ฟุตเหนือระดับน้ำทะเลนะครับก็คือสูงมากๆนะครับเป็นพวกระดับยอดเขาอะไรอย่างนี้เลยนะครับสามารถใช้ได้อุณหภูมิที่มันสามารถทำงานได้คือ5องศา C ถึง35องศา C แต่แน่นอนว่าคงไม่มีใครเอาไอ้เครื่องนี้ไปอยู่ในที่ที่มันร้อนมากๆจนนอนไม่ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ถ้ามันหนาวมากๆก็คงไม่มีคนเขาทำอย่างนั้นเหมือนกันนะดังนั้นตัวเครื่องตัวนี้เนี่ย มันก็จะมีขนาดเล็กแล้วก็สามารถทำงานได้ทุกอย่างเหมือนเครื่องใหญ่ นะครับ การรักษาความดันทุกอย่างมันทำได้เหมือนเครื่องใหญ่เป๊ะแล้วมันก็ค่อนข้างทนด้วยนะครับ แล้วส่วนประกอบอื่นๆมันมีอะไรบ้างอีกนะครับตรงนี้นะครับเป็นที่เปิดปิดตัวเครื่องนะครับเครื่องมันจะสามารถเปิดปิดได้2วิธีคือแบบแรกคือเรากดไอ้ตัวเครื่องเลยแบบที่2คือเราหายใจเข้าไปนะครับเครื่องมันจะรู้ว่าเราหายใจแล้วมันก็จะจ่ายแรงดันเข้ามาเลยโดยที่เราไม่ต้องไปกดปุ่มตัวนี้นะครับแบบนั้นก็ได้ แล้วก็ตรงข้างล่างตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่มบลูทูธนะครับว่ามันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือของเราแล้วนะครับ แล้วพอเราจะใช้มันเราก็ต้องต่อ สิ่งต่างๆนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมี ท่อนำอากาศที่เราต้องมาเสียบตรงนี้นะครับที่สีฟ้าเนี่ยนะครับแล้วก็สีเหลืองเนี่ยจะเป็นปลั๊กไฟ ปลั๊กไฟที่เราจะต้องต่อนะครับ แล้วมันจะมีอะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเอามาต่อให้ดูอ้อมีอีกอย่างหนึ่ง ตรงนี้ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ตรงนี้นะครับ มันจะมีเราดึงมันลงมาได้นะครับ ดึงลงมาเนี่ยจะมีฟิลเตอร์อยู่อันหนึ่งนะครับ ฟิลเตอร์ตัวนี้เป็นตัวที่เอาไว้กรองอากาศที่มันสกปรกนะครับ อากาศเนี่ยจะถูกดูดเข้าไปตรงรูรังผึ้งตรงนี้นะครับ แล้วก็เข้าไปสู่ตัวเครื่อง แล้วก็จ่ายออกมาตรงสีน้ำเงินตัวนี้นะครับ โดยเวลาที่เราตั้งไว้ตรงไหนที่มันมีฝุ่น เราก็ไม่อยากจะหายใจฝุ่น PM 2.5 เข้าไปใช่ไหมครับ แต่เนี้ยมันจะเป็นฟิลเตอร์ซึ่งเราจะต้องเปลี่ยนมันบ่อยๆ ส่วนใหญ่ประมาณ 2 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งก็ควรจะเปลี่ยนสักครั้งนะครับ โดยเฉพาะถ้าเราเปิดมาแล้วมันดำๆเนี่ยเราก็ควรจะเปลี่ยนมาได้แล้วนะครับ เพราะว่าแปลว่ามันดักฝุ่นไว้เยอะนะ เปลี่ยนก็คือเอาวางไว้ตรงนี้ครับง่ายมากนะ ใส่ไว้ตรงนี้แล้วก็ นี่นะครับ เลื่อนปิด นะฮะ แค่นั้น เรียบร้อยนะครับอ่ะ เรามาดูว่าเราต้องทำอะไรอีกนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลั๊กไฟของมันนะครับ เราก็แกะมาแล้วเราก็เสียบปลั๊กเท่านั้นเอง เสียบไอ้ตรงที่เป็นช่องสีเหลืองนี้นะครับ แล้วเราก็ไปเสียบ เดี๋ยวจะใช้ให้ดูเลยนะครับว่ามันเสียงดังแค่ไหน เราเสียบเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ต้องมาต่อไอ้ตัวท่อนะครับ อันนี้จะเป็นตัวท่อนะครับ ท่อของมันเนี่ย ด้านที่มันเป็นหัวที่มีสีน้ำเงินก็จะไปต่อกับตัวเครื่องตรงที่มันเป็นสีน้ำเงินเหมือนกันอย่างนี้นะครับ เราก็ใส่เข้าไปตรงนี้ ดันเข้าไปจนกระทั่งมันคลิกเรียบร้อยนะครับ ด้านฝั่งนี้ปลายฝั่งนี้ก็จะมาต่อกับเรานะครับ หน้ากากที่เราต้องใช้นะครับ ทีนี้ มันจะมีข้อแตกต่างกับเครื่องใหญ่อย่างหนึ่ง ท่านจะสังเกตว่ามันไม่มีหม้อน้ำถูกไหมครับ มันมีแค่นี้เลย แล้วก็สายแล้วก็ตัวหน้ากากเรานะครับ ถามว่าหม้อน้ำ เฮ้ย ถ้าไม่มีหม้อน้ำแล้วเราหายใจเข้าไปแล้วมันไม่คอแห้งตายเหรอ ก็ไม่ครับ มันมีวิธีนะฮะ อย่างตรงนี้เนี่ยนะครับ เราต่อก่อนนะครับ ตรงนี้ตรงหัวมันก็จะมีการใส่เข้าไปแล้วก็บิด เรียบร้อย บิดให้มันคลิกนะครับ แต่ด้านบนตรงนี้เราจะเปิดได้เหมือนกัน เปิดด้านบนนะ นี่นะครับ มันจะมีฟิลเตอร์อันหนึ่ง เป็นฟิลเตอร์ที่เอาไว้เก็บน้ำ นะฮะ ตัวนี้นะครับ มันจะอาศัยน้ำที่เราหายใจจากลมหายใจออกมานะครับ แล้วก็ไปอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วพอมันชุ่มไปด้วยน้ำที่เราหายใจออกมา มันก็จะจ่ายน้ำตัวเนี้ยเข้าไปในลมหายใจของเรา ทำให้คอของเราไม่แห้งนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะครับบางคนรู้สึกว่าเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกับคอแห้ง เราไม่ใส่ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะครับ ถ้าจะใส่ตัวนี้เนี่ย อาจจะต้องเปลี่ยนทุกประมาณ 2 อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งนะครับ ส่วนใหญ่ก็เดือนหนึ่งก็ได้นะ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้นานๆมันก็สกปรกได้นะครับ เราก็ต้องโยนทิ้งแล้วเอาอันใหม่ใส่เข้าไปนะครับตัวนี้คือตัวที่ชื่อว่า Humid X นะครับ สมมุติว่าถ้าเราไม่ใส่กับเราใส่มันแตกต่างกันยังไงบ้าง นอกเหนือจากความแห้งกับความไม่แห้งนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใส่นะครับ แล้วเราเอาตัวนี้ปิดเข้าไปเลยโดยที่ไม่มีมันอยู่นะครับ เวลาเราใช้เครื่องเนี่ยมันจะเสียงดังขึ้นมานิดหนึ่ง เสียงดังขึ้นมานิดเดียวเท่านั้นเองไม่ได้เยอะอะไรนะครับ เดี๋ยวเราจะทดลองให้ดูว่าเสียงมันดังแค่ไหนนะครับ ผมจะเริ่มจากใส่มันไว้ก่อนนะครับ ใส่มันไว้ก่อน ดูซิว่าแบบใส่เนี่ยเสียงมันจะเงียบแค่ไหนนะครับใส่ก็คือเอาใส่เข้าไปแล้วก็ บิดแค่นี้เองนะครับ พอเราใช้นะครับเราก็เอาหน้ากากมาใส่แล้วก็ทำงานเครื่องได้เลยนะครับอย่างอันนี้เนี่ยผมตั้งเครื่องไว้เรียบร้อยแล้วนะครับว่าใช้ยังไงเท่าไหร่นะครับแล้วหน้ากากที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นหน้ากากที่เรียกว่า nasal pillow นะครับเพราะว่าผมชอบใช้แบบนี้แต่ว่าบางคนจะใช้แบบที่มันเป็น nasal mask ก็คือเป็นสามเหลี่ยมครอบจมูกหรือจะเป็นครอบทั้งปากครอบจมูกที่เรียกว่า full face mask ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราจะใช้อันเล็กนะฮะ แบบผมเนี่ยก็อย่างนี้เลยมันจะบอกไว้อยู่แล้วนะครับมีข้างซ้ายกับข้างขวาเนี่ยมันจะเขียนไว้เลยว่าข้างนี้ ข้างซ้ายอันนี้ข้างขวานะครับแล้วตัวที่เป็นตัวอักษรเนี่ยมันจะต้องหันเข้าหน้าเราเสมอนะครับอย่างผมใช้ไซส์ S เนี่ยก็จะหันด้านไซส์ S เนี่ยเข้าหาตัวคืออย่างนี้นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปที่หัว เอาตัวนี้ลงมาให้ตรงกับรูจมูกเรานะครับ เราสามารถใช้การทำงานของเครื่องได้โดยกดที่เครื่องหรือว่าเราจะหายใจเข้าเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะลองให้ฟังเสียงดูว่าเสียงมันแค่ไหนนะครับ อันนี้คือเครื่องทำงานอยู่นะครับ แค่นี้เลยนะครับ แล้วเราก็กดปิดได้ เป็นไงครับได้ยินเสียงดังแค่ไหน นะ ส่วนใหญ่จะประมาณสัก20 เดซิเบลซึ่งมันเบามากๆนะครับ ทีนี้เราจะลองเอาไอ้ตัวกลางตรงตัว Humid X ที่เอาไว้เก็บความชื้นออกให้ดูนะครับว่าเสียงมันจะดังขึ้นแค่ไหนอันนี้เราไม่ใส่แล้วนะครับเราวางไว้นะเราก็ปิดเข้าไปแบบไม่มี Humid X นะครับ แล้วก็ใส่ลองดู อันนี้เครื่องทำงานแล้วนะครับ เป็นยังไงครับ ได้ยินต่างกันหรือเปล่านะครับ สำหรับตัวผมมันต่างกันแบบน้อยมากแทบจะไม่ได้มีความแตกต่างอะไรกันเลยนะครับจะใช้หรือไม่ใช้ก็แล้วแต่ว่าเราชอบแบบไหนนะครับคือก็ใส่ไว้ก็ได้มันจะได้ไม่แห้งนะครับ ทีนี้หลายคนก็คงจะสงสัยว่าไอ้เครื่องเล็กอ่ะกับเครื่องใหญ่นอกเหนือจากขนาดแล้วเนี่ยมันมีอะไรต่างจากเดิมไหมเพราะว่าบางคนบอกว่าอ้าวถ้าอย่างนั้นทำไมไม่ใช้เครื่องเล็กไปตลอดเอาใช้เครื่องเล็กไว้ที่บ้านได้ไหมนะครับคำตอบก็คือได้ครับนะได้มันจะมีข้อแตกต่างบางอย่างเท่านั้นเองครับอย่างแรกก็คือมันเล็กกว่านะครับเสียงของมันเนี่ยเครื่องเล็กมันอาจจะดังกว่าเครื่องใหญ่แบบนิดเดียวแต่ว่าไม่ค่อยได้ดังกว่ามากขนาดนั้นนะครับอันที่3คือระบบทำความชื้นแน่นอนว่าเครื่องเล็กเนี่ยมันไม่มีหม้อน้ำเหมือนกับเครื่องใหญ่นะครับดังนั้น เครื่องใหญ่เนี่ยนอกเหนือจากมันให้น้ำออกมาแล้วมันยังมีการสร้างความร้อนได้ด้วยนะครับสร้างอุณหภูมิควบคุมอุณหภูมิได้นะครับเราต้องการให้มันร้อนมากร้อนน้อยอันนี้ก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะครับแต่เครื่องเล็กเนี่ยมันควบคุมอุณหภูมิแบบนั้นไม่ได้ครับ ไม่ได้ดังนั้นเราก็มีความจำเป็นจะต้อง ฝึกตัวเองว่าถ้าเราไม่มีปัญหากับลมที่มันออกมามันไม่เย็นไปอย่างเงี้ยครับก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับนั่นคือข้อแตกต่างซึ่งเครื่องเล็กจะไม่มีเครื่องทำความร้อนแต่อย่างใดนะครับแล้วก็เครื่องเล็กเนี่ยการให้ความชื้นของมันอย่างที่บอกมันจะใช้ไอตัวฟิลเตอร์ตัวนี้นะครับคือ HumidX เนี่ยมันก็จะต้องเก็บสะสมความชื้นไว้ที่ตัวฟิลเตอร์ตัวนี้ก่อนนะครับก่อนที่มันจะปล่อยให้เราดังนั้นเนี่ยในคืนแรกที่เราใช้ตัวเครื่องตัวนี้เราอาจจะมีคอแห้งได้บ้างนะครับอันนี้เป็นปกติเลยสำหรับคนที่ไม่เคยใช้ CPAP มาก่อนแล้วจะขอใช้ตัวเล็กเลยเนี่ยเรื่องของคอแห้งเนี่ยเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องเจอนะครับแต่บางคนก็ไม่รู้สึกว่าแห้งอะไรแต่อย่างใดนะครับดังนั้นในคืนแรกที่ใช้เนี่ยจะคอแห้งแต่ถ้าใช้ต่อไป 2-3 คืนมันจะเริ่มไม่แห้งแล้วเพราะว่ามันเก็บความชื้นไม่เรียบร้อยแล้วและตัวนี้จะต้องเปลี่ยนทุกประมาณ2อาทิตย์ถึงเดือนหนึ่งนะครับต้องโยนมันทิ้งไม่งั้นมันสะสมแบคทีเรียอะไรที่ออกมาจากลมหายใจของเรานั่นก็เป็นปัญหาได้นะครับ เครื่องนี้อย่างที่บอกก็สามารถที่จะมีความดันที่ใช้ในการรักษาเป็นเครื่องแบบออโต้เราสามารถตั้ง range ของความดันได้นะครับอันนี้ก็แล้วแต่ว่าท่านตั้งเครื่องใหญ่ของท่านไว้เท่าไหร่และต้องการเท่าไหร่นะครับตัวนี้ผลการรักษาเหมือนกับเครื่องใหญ่เป๊ะนะครับแล้วก็ความทนทานของเครื่องนี้ มันทนทานเท่ากับเครื่องใหญ่นะครับบางคนอาจจะบอกว่าจริงๆมันอาจจะน้อยกว่าเครื่องใหญ่เนี่ยถามว่าอยู่ได้นานเท่าไหร่นะครับส่วนใหญ่แล้วเครื่องอันใหญ่เนี่ยก็ประมาณ10ปีนะครับประมาณ10ปีเครื่องมันไม่เสียนะครับแต่ว่าผมก็เคยเห็นคนที่ใช้มาเป็น20ปีแล้วมันก็ไม่เสียนะครับเครื่องเล็กเนี่ยเนื่องจากมันออกมาไม่นานเราก็จะบอกไม่ได้ว่ามันนานถึง10ปีนะครับแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยของผม5ปีแล้วมันไม่เห็นมันมีปัญหาอะไรนะครับเราเดินทางไปไหนเราก็เอาตัวนี้ไปใช้นะครับงั้นก็สามารถที่จะใช้ได้นะอันนี้คือความแตกต่างของเครื่อง Airmini จากเครื่องใหญ่มันก็ช่วยทำให้เราสามารถที่จะมี CPAP ติดตัวไปกับเราได้เอาขึ้นเครื่องบินได้ใช้บนเครื่องบินได้ใช้บนที่พักต่างๆที่ต่างจังหวัดที่ต่างประเทศได้โดยที่ไม่ต้องแบกเครื่องใหญ่ไปให้มันหนักนะครับ ถ้าเกิดว่าคนไหนที่ มีอะไรเพิ่มเติมสงสัยนะครับอยากจะลองใช้เครื่องตัวนี้ก็สามารถติดต่อได้นะครับวันนี้ก็เท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ